แม่งคือผมว่าผม stream HoN นะ วันนี้นะ
Taking flight.
วันเนี้ย
Blaze a trail.
คือขาดไอเนี่ย ขาดอะไรวะ ขาดอุปกรณ์สูบอะเย็ดมันเครียดว่ะมันมี อาการเครียด
True beauty is here. On wings of fire.
ขาดไม่ได้ว่ะ
Was that important? Well, it's gone now.
มีอาการเครียด สมองไม่โล่ง หรือเพราะว่ากูหลอกตัวเองอย่างนั้นวะ ลงแดงอ่ะ
Blaze a trail. True beauty is here.
แล้วนี่ตัวเป็นเหี้ยอะไรครับเนี่ย
Taking flight.
โอ้ชิตบัก
Blaze a trail. Run from the inferno! Taking flight.
มีอาการดาวเลสอะหรือเรียกว่าลงแดง
Demons.
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำยามาส่งละ
Bigger fire! True beauty is here.
จริงๆจะบอกว่าร้านนี้ใจดีใจดีน่ารักมาก ไม่เคยเก็บตังค์ผมสัก บาท
Follow the burning demons.
ดูดชิปหายวายวอด
That demon
ตังค์ไม่เสีย
can't stop this.
ก็อย่าลืมนะ ไปลองอุดหนุนสินค้าเขาได้
Taking flight. Let's make a bigger fire. That demon witch can't stop this.
ดาวเลสคืออะไรอ๋อลงไงดาวคือลงเลสคือแดง
Bigger fire.
เกียร์ถีบปะ
Demon witch can't stop this.
ไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษกู เกียร์ตะเป็ด
Let's make a bigger fire. Blaze a trail.
กองนี้กูต่อก่อนเดี๋ยวกูไปแตกสองกองแล้ว จริงไหมพี่คนอื่นในฮอนเครียดพี่ฮอนลังเงียนไม่บอกปล่อยงง
Blind ban.
โอ้ทีมไม่พอโคตรชอบ
One of your structures is under
พอดไปแล้ว
มันไม่กด
attack.
มันไม่กด
ไม่เมื่อกี้สกิลบัก
มันมานั่งจ่อตรงกลาง
เอ้ยกูเป็นคนเบิดโหวตนะเนี่ย
เวิร์ดบ้านเองดิแล้วทำไมมันไม่พอให้เลยวะ
กูโหวตไปแล้วไอ้กูพอสยังไงกูกด
GPM กู 200คุย
โหวต
ก็ไม่โหวตไงมึงมานั่งตันอยู่แบบนี้
เธอมังกร ถึงการระประวัติศาสตร์และมังกร GBM 200
เฮอยู่กูมั้งเนี่ย
อยู่บน
What a
สเกล
วิเลอยู่วิเล
mess.
อยากออกเกมว่ะ สเกลอีกอะไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปกลาง ลองเตะได้ปะ
เดี๋ยว
หวย GBM 200
แก๊งรวยแก๊งรวย
Regeneration.
เรารอค่าบนมั้ง เนาะ วาบแล้ววาบแล้ววาบแล้ว ต้ามีบินวะ
มีอีก30 วิ กูบินเลยแต่เนี้ย
น่าทันหมูดว่ะไม่ทัน
ทัน ถ้าสโลได้อะ พาวเวอร์โทได้ปะ ทัน
กูไม่มีนี่ว่ะ
นะครับโดดให้หน่อย ทันเนี่ยตายอยู่ สวย ถ้าไม่ว่าอะไรขอเอาเลย
เฮียฟาร์มต่อใช่ไหม
อยากฟาร์มต่อ
กลับ เตะกูดาว
โอเคโดดดิฮัลโหล
โดดใส่ได้ปะ
เตะ แม่นตีอ่ะ
ไม่
อ๋อพี่นี่ว่ะโอ้โหก็บ่นซะยับ <laughs>
One of your structures is under attack.
ที่เติมวิทเลข้างหลัง
มันมีเวลาให้อันตีอยู่พี่ไม่เป็นไรชิว บนโดนนะครับสตันตายเลยนะสตันเทตายนั่นนะเฮ้ย
ไม่วางเลย
วาดตรงนี้วาด
เฮ้ย โอ้ ทำไมมึง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูเหลือเชื่อมากที่มึงตายแบบนี้ ไปม็อกละเฮีย ตายง่ายก็ช่างแม่งอะเฮียมังกรกระดาษอะม็อกอะ แต่มันแรง เมื่อกูไปม็อกเลยงั้นกูเห็นสเกลตายเมื่อกี้ละกู
วิ่งเจอแต่ลืมปลอม
ตายซะห่าเลยเฮีย เตือนนะด้วยเด็ประเด็นอะ ช่วยปะ ช่วยได้แล้วน่ะ
เออกูบินไอ้บินมาไอ้ตั้นบินมา ตามไปใบเลยก็
Regeneration.
อันนี้ก่อนนั้น หมัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ต่อแล้วเหรอวะ เฮ้ยมาปิดได้ปะโกลเด้นปิดได้ปะผมมา
ฟ้าอยู่
I'm just getting started.
ได้นะ
มาหมดว่ะหมดก๊อกว่ะ แต่บล็อกเลยตั้นกูว่ามึงต้องไอ้นี่ว่ะ
เออโอเค ไม่อยากออกเพราะมันบางเกินอ่ะ แต่ก็ต้องออก
เงินก็ไม่ไหวอะตอนเนี้ยถ้าไม่เล่นบล็อก
ค้างว่ะไอ้ที่โอเค
Double damage.
เหี้ยไม่เห็น
Another gem in the warrior's crown.
เยอะที่
มันเข้าป่านะตั้นระวัง
พอรับได้เวลามันหลุด ได้ เวลาหลุด
เข้าป่า
หน้าตายเลยครับ
ไม่ทันละ ลองพาวโทรไปที่บ้านนะเดี๋ยวลองเอาพาวโทรไปที่บ้านดูเผื่อทัน อาจจะนะ
พี่เดี๋ยวพี่หวาดให้รัว
ลองดู สวยๆเลยพาวโทรนี้ กระบาลลั่น ของมันไปฟาร์มต่อ
ฟาร์มต่อมั้งนั่นน่ะไอ้เหี้ย
มังกรกระดาษไอ้เหี้ยเกมตอนนี้
รุนแยกล่าง
อย่าเลยเก็บแล้วตาย PBK
เอไปร้านพีเคสัตว์เจริญละ
เออมันได้ไวเกินอ่ะ
กูก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย ฟาร์มกองใหญ่ได้ใช่ แต่เกมนี้กูไม่ได้ไปฟาร์มเลย เนี่ยรอกันเนี่ย
ถ้ามาซื้อเดี๋ยวได้นะโอ้โหเรียบร้อย
ตัดวาร์ปทันปะ
ไม่ทัน
ขอ mini heart หน่อยตั้น
mini heart เหรอได้จ้า แป๊บนึงนะ ต้องไปเปิดกล้องให้ mini heart เลย
เกาไม่ไปฟาร์มบนนะเพื่อน ไม่มีใครเลี้ยงบนอยู่กลางทีมหรอก
ในดาร์ทอยู่นะ
พิษป่าก็ฟาร์มได้
โอ้ยสเกลแล้วคุย
แล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยมันมายืนกลางที่อะไรกูเนี่ยกูทำยังไงไม่ได้ทำ
เปิดไปล่ะไม่ได้
มาบวกมัน
ไอ้กูรอบินอยู่ตรงกลางอ่ะ แต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าแล้วบินเข้าปากมันหรือเปล่า
เดี๋ยวมันเปิดกูรอช่วยทันได้ปะยืนไกลไปเปล่า
บินละ
รับให้มันจะ สวนได้ปะสวน
มูนมาถอยก่อน สนุกละมูนเนี่ย พายุเลยเหรอ
ปาดรัวๆเลยเกมนี้
ไปยากชิบหาย
มาเลย โดนจุดอะ หมอป่า
ชิปมีหักเปอร์เซ็นต์ไหมพี่
<laughs> หักครับหักให้กับหมอ ตลกอยู่อะเซมิ ตัวมันกระดาษอะมังกรอะ เก่งตรงฟาร์มเร็วกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ไม่หน่อยหรอกฟาร์มโดยเพาโทร คีป nice
มันมาไมดัส
ไม่มีพายุแล้ว
ขอช่วยผมได้ปะ
เล่นไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ผมรับเอง ไปเลย
โอ้โหเคนน้อยบอกว่าเงียบว่ะพี่จัดไปน้องคู่ไอ้
มามา mini heart สองมือ
เฮนติไปแล้วนะ
เป็นนี่ฮาร์ดสองมือ มือเดียวพอ เบ็ดเมลละ ถ้าเมื่อกี้ เรามีเบ็ดเมล
มันบึ้มไปอย่างอ่ะบีเมื่อกี้
บึ้มไปแล้วบึ้มแล้วบึ้มแล้วบึ้มแล้ว
บอกเลยแม่งโดนแบบอร่อยตรงนั้นอะ จะมงอันติแม่งทีนึง
เรามาเอาป้อมกลางได้นะ
เดี๋ยวเราบินไปเลย ไม่มีบินเนี่ยหรอ5 วิบิน มูนไม่มีอันติไอ้ท็อป3 วิบิน
ใช่เหรอไหว
มูนไม่มีอันติมูนไม่มีอันติแต่ว่าบินอยู่บินอยู่บอมบินบอมป้อมกลางเลยครับป้อมกลาง มากูมา
เฮ้ยยิงกูอย่างนี้เลย
โอ้โหติดแข็งอีก
Piece of cake.
เฮ้ยโหมันเฮด
เตะลอยไปแล้วมึง เตะลอย
โอ้โหตาย วู้คุยแม่เซ็งวะ
เกาต้องมาบ้างว่ะบางทีถ้าไฟอ่ะ แบบมาปิด มาเก็บตกตัวเลือดโลอ่ะ
ยืนโง่เลยมังกรกูไม่มีภูเขาไฟฟูจิ บินอยู่บินอยู่
เดียวอ่ะไอ้ตั้น ตัดให้มันเก็บตกไปปะ
จัดให้เว้ย
โอ้ยิงเช่นนี้เฮ้ยบายแบ็คบายแบ็คหมอปลาบายแบ็ค
หมอปลาไปเลย
ด็อกเตอร์ฟิชไง
ด
แล้วถ้าเทียบกับซาโลมอนตัวไหนฟาร์มเร็ว
รฟิต
เพราะ
กว่า
The
มันมี
ตัว
Hellborn have
ดาดฟ้าหลัง
นี้น่าจะตัวนี้เร็วกว่าครับตัวนี้เร็วกว่าเยอะ
destroyed a Legion tower.
ถ้าจะเอาโซลมอน
แก้หวัดป้าไปมันแก้หวัดทม
ด็อกเตอร์ฟิต หมอเข้ามา
แต่เป็นเรื่องอยู่นะมูลเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นเรื่องเลยนูอ่ะ
แม่ง ออกรูมาด้วยไอ้เหี้ย เตะยากอ่ะ
ไอ้หน้าหีหมอ เชื่อหมอป่าไอ้สัตว์นรก ให้ผมร้อนเตงมากกว่าไอ้เกมนั้นอะไม่ยอมกดแอปเปิลไอ้เหี้ยร้อนแบบหลุด
ต่อเล่นล่างปะ
ยังไม่บิงเลยนะ
รอเการอเการอเการอ
ซูมเนี่ยซูมเอ้ยรอซูมรอเลย
แต่มันฆ่าคนเดียวได้นะ
ซูมไม่ซูมรอ
ไอ้สัส
ถ้าได้ม็อกช้าช้าคือโง่เลยไหมพี่มันมีแค่ท่าพ่นไฟเอง
มันฆ่าคนเดียวได้มีจอเกาะด้วยนะ
เอ้ย บ้านี่ท่านี่ท่าสามตาม damage ตาม damage เรา ไม่โง่ไม่โง่เก่งเก่ง มังกรอะ เชื่อหมอ
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหว
หมอเรียนมา
ไหว ไปเล่นต่อได้นะผมเล่น เล่นไปทีได้ปะ
ลึกไปตามไม่ทันอ่ะ จะบินไปจัง
ไอ้แม่มูนออกเปิร์ก มันรวยมากเลยนะมูนเนี่ย
20 อะ
รวย
เปรี้ยว20
คือไอ้เป๊ปตอนเมื่อกี้ด้วยตั้นเอฟซีมึงอ่ะ ไอ้เชี่ยตานี้มันเอาอยู่น่ะ เชี่ยรวยชิบหาย
พ่องอยู่ดีมาท้ากูหนึ่งหนึ่งกูจะหลุด โถ่ มึงก็ต้องไปหาเลยวะ ยืนเพื่อนเพื่อนหน่อยวะ
จัดให้ตามคำขอ
ถ้าสมมุติไม่ออกม็อกออกอะไรชิ้นแรกครับ
เบดเมลครับ เบดเมลเกาะเก่งเก่งอยู่เบดเมลเกาะ แต่ผมอยากออกม็อกเพราะว่าสเกลมันตลกตอนแรก
ขอคนเล่นด้วยหน่อยดิข้างล่าง
โอ้โหเนี่ยมานาหมด
เวทีมันเล่นสติ๊กใกล้กันหมดเลยวะ
โยกเลยงานโยกมาอีกแล้ว
เกิดล่าง
พยายามหาจับตัวแยก
ล่างปะไม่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 รู้
กิ้งเราตีคอม
ล่างวะ
เลย
เอาคองไหมอ่ะ
เฮ้ยไปช่วยมังกร เกา มูนันตีไปยังวะ
ยัง
ไหวอยู่ไหวอยู่
นากูหมดนาหมด
เกา อะไรยังไม่กลับอีกหรอ
กูเนี่ยยังไม่กลับอีกเหรอ
จอยเย็นโว้ย
ไปคิงเดี๋ยว
มันปิงไปไหนอะ หายไปไหนวะ
ปาไปแล้วเปล่า
600 BKB จ้าโบกูอะไรเบิร์ดสัตว์ชนี นี่เคาน์เตอร์ว่ะเบิร์ด
เฮ้ยมันตีคอมันตีคอมันตีคอเห็นไหมอยู่ มีบิงค์น่ะเดี๋ยวเล่นให้ก่อน
ในเกาไม่มี BKB จะดีเหรอ
ตั้นทันปะวะน่าบวกจัดเลยวะ
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันบอกจริงจังเลยไม่เป็นไรก็ได้มั้งท็อปสกาวก็ ไปแบ็กกูจะแบ็กตัวไหน200เนี่ย
Kongor has been slain.
แต่ถ้ามันมาล่างบวกได้
เออเนี่ยกูมาแล้วมาแล้ว
มันใส่ที่หมดเลย
แต่อย่างเงี้ยตลกอยู่
Piece of cake, no chance. Give up already.
มูลมา
ปาถึงกดดับใส่หน้าพี่เฉย
มึงว่ามันแรงว่ะมังกรอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
พี่ทำไมเวลพี่ออกสเปซาร์ทำไมออกแค่ขั้น2ครับขั้น3ไม่ดีหรอครับ
ดีครับพันสามดีครับแต่ผมจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นครับ
จริงนะเนี่ย
ทำหล่อนนะเนี่ยอันนี้หล่อนนะ
กดตอนเรียก
Waste of time.
อันนี้หล่อนนะถ้าดูดีๆอ่ะ เฮ้ยแล้วเขาทาฟ้าว่ะเย็ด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 
เกา
รวยเฉย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่ใช่รวยเฉยออกมาทำไม
แต่ละองค์ไอ้ที่ออกของกูชอบจัดเลยเขา มัน BKB ไม่ออก
ถ้าเก่าแม่งไม่มี BKB นี่ไม่กล้าตีบ้านกูจะหลุดกูยังหลุด คุยเอ้ยสัตว์ เหนือมันหวาด
เอามาที่ทาฟ้า
ว่าเก่าเล่นโคตร
มานี่เล่นเลย
อุบาทลูกตากูมาก
ค่าอาหารงู
ค่าอาหารงูผมว่าพี่เกมครับพี่เกมมา ไปไหนมาหลายวันกับพี่โอ้สเกลยืนชกคีปอะ ที่เบื่อแคะขี้ตาออกมาเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยสเกลกูเล่นมังกรใหม่ดิ
ขอบคุณที่รับชมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ด้วยเพราะจะทำให้พี่ตั้นมีเงินมีงานเพิ่มและไม่โดด stream หนีโชว์ว่าทุกคนรักพี่เขาเยอะๆนะและก็อย่าลืมไปสนับสนุน sponsor ช่องของพี่ตั้นด้วยล่ะ พี่เขาจะได้มีกินมีใช้มีเงินค่าอาหารงูด้วยการสนับสนุนทั้งน้ำยาพ่นควันกำจัดยุง Green Buster เริ่มต้นที่ราคา 195 บาท และถ้าจะซื้อ YouTube Premium ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นช่วงพี่ตั้น stream ได้เลยในราคาถูกมากๆใน 65 บาท สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูมาจนจบครับ